รีวิวแมงกะพรุนทุกสายพันธุ์ที่ผมหาได้ อย่าลืม save คลิปนี้ไว้ดูกับสล็อตที่บ้านคุณนะ ผมได้แมงกะพรุนมา สามพัน วันนี้ แมงกะพรุนเวียดนาม แมงกะซุนหัวกะพรุน แมงกะซุนปีกนางฟ้า มาลวกกันครับ ลงแป๊บเดียวพอนะครับ เดี๋ยวมันสลด สลดคืออะไรไม่รู้ เขาบอกให้ผมพูด เสร็จแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเอามาน็อกน้ำแข็ง รอเย็นแป๊บ แต่ตอนนี้เพิ่งเที่ยง สี่ชั่วโมง รอเล่นครับเริ่มที่เมนูสุดฮิตแมงกะซุนหัวกะพรุนทำไมฮิตจังเลยผมชิมหน่อยแต่ชิมมาเปล่าไม่ได้ครับ
เฮ้ยเอ้ยแมงกะพรุนมันก็เป็นสัตว์อะไร วะ กินได้เคี้ยวได้กลืนได้ดิวะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดตาไก่แบรนด์
คนกินทั่ว
ของไก่แบรนด์จะคนละสูตรกับ Deksomboon นะครับ อร่อยคนละแบบ
ประเทศโอ้โหอร่อยดีวะ ผม
อร่อยถูกใจ ถึงว่าทำไมฮิตกัน ต่อไปแมงกะพรุนปีกนางฟ้าช่วงนี้กำลังมา
โคเรียดองโคตรอร่อยเลยวะ
และต้องกินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมดั้งเดิมคือไม่ทำจมูก
ไปสั่งกินกันนะไอสัตว์เอ้ย
ดั้งใหม่คือทำจมูก ล้อเล่น สูตรนี้คือเรามีเต้าหู้ยี้แดงครับ
โคตรอร่อย กูเนี่ยกินแมงกะพรุนให้อร่
ใครชอบแบบนุ่มๆเคี้ยวไม่เยอะ แนะนำนี่เลยครับแมงกะพรุนเวียดนามกินเผื่อไวรัลได้ข่าวว่ากำลังจะมา
อย กินกระพุนกระ
แต่ผมแอบกลัวมากเลยครับ นึกว่าหมึกบูลิง มีจุดๆด้วย มากินกับน้ำจิ้มแจ่วกันครับ
กระผุนกระดองกระโป่งกระดอการีกะแตก
แต่เขาบอกว่าอันนี้ปลอดภัยไม่มีพิษหรอก
โอ้ยแบบอีกแล้ววะ
texture เหมือนหนวดปลาหมึกเลยครับทุกคนอันนี้ถ้าใครอยากกินคำเล็กๆเป็นเส้นๆ
กูขอโทษทีจะพูดหยาบ
ตัวนี้แนะนำครับ แต่ถ้าจะให้ผมให้คะแนนผมให้อันนี้เก้าแปดแปด
แล้วก็เป็นเพลงแล้วมันต้องแนว
โดยรวมอร่อยหมดเลย แต่อย่าลืมนะครับ ต้องกินกับน้ำจิ้ม Deksomboon เท่านั้น
ไม่เต้นแล้วกูร้องไม่ถูกแล้ว